ชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สองของการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายน เมื่อวานนี้พูดถึงกสิณ คือปฐวีกสิณได้แก่กสิณดิน การปฏิบัติกสิณกสิณจริงๆมีสิบอย่าง ในวิธีปฏิบัติของเขา ตามที่เขาปฏิบัติกันได้นะ ถ้าปฏิบัติกสิณกองใดกองหนึ่งต้องได้คล่องจริงๆนั่นหมายความว่าต้องเข้าฌานออกฌานได้ตามชอบใจ คำว่าเข้าฌานเป็นฌานก็หมายความเห็นภาพกสิณเป็นแก้ว เป็นแก้วใสแพรวพราวสวยงามมากตอนนี้เป็นฌาน มันนึกจะเข้าฌานก็เข้าได้นึกจะออกฌานก็ออกได้ คล่องจริงๆตามเวลาคือไม่เลือกเวลา เวลาง่วงนอนอยู่เข้าฌานได้ เดินไปส้วมเข้าฌานได้ไหวไหม เข้าฌานนี่มันหมายความต้องนั่งนะ จิตเข้าถึงฌาน หมายถึงว่ามีทุกขเวทนาแบบไหนก็ตามต้องเข้าฌานได้ทันทีทันใด อย่างนี้เขาจึงจะเปลี่ยนกอง ถ้าจะเปลี่ยนไปกองที่สอง ถ้าเราปฏิบัติหลายๆกองได้แล้วคือกองหนึ่งสองสามก็ตาม อันดับแรกจะขึ้นปฏิบัติกองใหม่เขาต้องขึ้นกองเก่าก่อน ตอนแรกต้องจับฌานกองเก่าให้มีความสดใส กำลังใจทรงตัวแล้วก็ย้ายไปกองที่สองย้ายไปกองที่สามย้ายไปกองที่สี่ รวมความว่ากองแรกคล่องถ้าคล่องจริงๆอย่าเร่งรัดเวลา ถ้าเข้าฌานออกฌานได้ตามสบายอย่างนี้กองที่สองสามกองต่อไป จะได้ไม่เกินกองละสามวัน <coughs> ก็ทำมาแบบนี้นะ รวมความว่าเรื่องกสิณเป็นเรื่องเรื่องกสิณจริงๆในความจริงก็เป็นของธรรมดาสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เจริญมโนยิทธิได้ที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพพระ นั่นคือภาพพระพุทธเจ้า ที่ทุกคนเห็นแจ่มใสการเห็นแจ่มใสอย่างนั้นไม่ใช่พุทธานุสติ การเห็นภาพอย่างนั้นเป็นกสิณ ถ้าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นกสิณด้วย เพราะนั้นมาพูดถึงตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ได้แล้วก็คิดว่ากสิณเราได้แล้ว แต่ว่าเป็นการได้อย่างอ่อนได้ในขั้นของสุขาวิโกบ้างเตวิโชบ้างชลติโยเล็กน้อยบ้าง ยังไม่ถึงที่อันดับ การเห็นภาพพระแจ่มใสเป็นอาโลกสิณ อาโลกสิณหมายถึงแสงสว่าง ในการที่จะสามารถรับรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ถ้าเห็นพระเป็นพระสงฆ์คือพระอรหันต์ก็ตามภาพที่เราเห็นข้างบน มีสภาพแจ่มใสถ้ารู้ว่าเป็นพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติด้วยเป็นกสิณด้วย ถ้าเห็นเทวดาหรือพรหมจัดว่าเป็นเทวตานุสติด้วยเป็นกสิณด้วย รวมความว่าถ้าพูดถึงกสิณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ทำกันแล้ว แต่ว่าไม่ตรงเป้าหมายจริงๆเป็นเพียงว่าเข้าถึงกสิณแต่ไม่รู้จักกสิณไม่ใช่จะปฏิบัติกสิณโดยตรง ก่อนที่จะพูดถึงกสิณกองที่สอง ก็ขอย้ำถึงลีลาการปฏิบัติที่เราจะละไม่ได้ กสิณจะได้หรือไม่ได้ไม่มีความสำคัญ ความสำคัญอันดับแรกก็คือเราต้องตัดสังโยชน์สามให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์สามไม่ได้เราก็ไม่พ้นอบายภูมิ เราจะได้กสิณทั้งสิบกองจะได้วิชาสามจะได้อภิญญาก็ตาม แต่ว่าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้เราไม่พ้นอบายภูมิแน่ ดูแต่ท่านเทวทัตได้อภิญญาสมาบัติซึ่งเป็นฌานโลกี ก็ยังลงอเวจีมหานรกเพราะเผลอ ฉะนั้นเรื่องฌานโลกีไว้วางใจไม่ได้ ต้องก้าวไปหาความเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญ สำคัญว่าพระอริยะท่านทำได้แบบไหนเราทำได้แบบนั้นเป็นพระอริยะเบื้องต้นคือพระโสดาบัน อารมณ์ที่เราต้องใช้ประจำก็คือหนึ่ง ไม่ลืมว่าเราจะต้องตาย และความตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ให้คิดไปตามปกติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เราก็ต้องตายแน่วันเวลาล่วงไปเท่าไหร่เราเดินใกล้ไปหาความตายเท่านั้นเราต้องตายไม่ตายไม่มี ในเมื่อเรายังไม่ตายก็ขอยึดความดีคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต้องใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่าน ถ้าไม่ใช้ปัญญาในประเดี๋ยวก็เลิกคบพระพุทธเจ้าเสียบ้าง คบบ้างไม่คบบ้างอย่างนี้เป็นเหยื่อนรกแน่นอน ต้องใช้ปัญญาก่อนเห็นว่าท่านดีจริงๆเราก็ยอมรับนับถือท่าน และรายการต่อไปข้อนี้ข้อที่สองนี่เป็นวิจิกิจฉาตัดวิจิกิจฉาสงสัย ข้อที่สามตัดศีลปตปรามาสคือความไม่แน่นอนในการทรงศีล เรากลับมาเป็นคนแน่นอนในการทรงศีล แต่การทรงศีลของพระอริยเจ้าไม่ใช่ศีลห้าอย่างเดียว ต้องมีกบฏสิบด้วยเท่าทั้งนี้เพราะว่าสังเกตดูถ้อยคำของนางวิสาขาก็ดี เพราะอนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็ดีไม่ใช่ท่านไม่พูดปดอย่างเดียวท่านพูดดีด้วย ฉะนั้นก็ต้องมีทั้งศีลห้าและกรรมบถสิบควบกันเพราะศีลห้านี่ห้ามแค่มุสาวาท กรรมบถสิบห้ามมุสาวาทด้วยห้ามพูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจเขาด้วย ห้ามนินทาชาวบ้านเป็นการส่อเสียดเขาแตกกันด้วย ห้ามเพ้อเจ้อแล้วไหลไร้ประโยชน์นั่นด้วยห้ามสี่อย่าง แต่พระโสดาบันท่านไม่ใช้ถ้อยคำสี่อย่างนี้ ท่านเว้น จึงต้องถือว่าท่านมีกรรมบถสิบด้วย วิธีปฏิบัติก็คือหนึ่งทางกายเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด นินทาชาวบ้านเขา และก็ไม่ใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม แล้วก็ ไม่คิดประทุษร้ายไม่จองล้างจองผลาญไข่ความโกรธยังมีอยู่บ้างแต่เบาบาง แล้วก็มีความเห็นชอบตามคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืน นอกจากนั้น อีกข้อหนึ่งเป็นพิเศษอุปสมานุสติ นั่นก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข เกิดเป็นคนใหม่ก็ทุกข์แบบนี้เกิดเป็นเทวดาและพรหมมีความสุขชั่วคราว เมื่อบทบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่ทุกข์อีกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน ต้องมีความสุขแน่นอน ทั้งสี่อย่างนี้ของบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องทรงตัว สำหรับวิชาการต่างๆในกรรมฐานหลายๆกองก็นึกว่าแนะนำกันเพื่อเป็นความรู้ เพื่อว่าท่านจะชอบกองไหนท่านก็ปฏิบัติกองนั้นได้ตามชอบใจ ถือว่ากรรมฐานทุกกองมีคุณค่าเสมอกันหมดหนึ่งได้ฌานสมาบัติเหมือนกัน สองเป็นพระอริยเจ้าได้เหมือนกันสามปณิพพานได้เหมือนกันเหมือนกันทุกกอง ทีนี้มาว่ากันวิธีปฏิบัติทางกายทางดำรงสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจ แล้วก็ต้องหาจุดของความตั้งใจว่าเราจะตั้งใจตรงไหนจึงจะถูก อันดับแรกก็ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ อย่างนี้เป็นขณิกะสมาธิกับอุปจารสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆเป็นขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย รู้ลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้น อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจหายใจเข้ากระทบเรื่อยไปถึงถึงเหนือศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือเรื่อยมันทางหน้าอกถึงจมูกรู้หมดตลอดสายอย่างนี้เป็นปฐมฌาน นี่สังเกตดูนะ แล้วต่อไปก็ต้องควบคู่กับคำภาวนา สำหรับท่านที่ไม่นิยมภาวนาจะไม่ภาวนาก็ได้ ถ้าถามว่าคำว่าภาวนาใช้ยังไง ถ้าในกิจเบื้องต้นการฝึกเบื้องต้นสุขวิปัสสโกตอนกลางคืนในสอนสุขวิปัสสโก ในตอนเบื้องต้นเขาไม่จำกัดคำภาวนาจะว่ายังไงก็ได้ แต่ว่าเข้าถึงจุดกลางต้องจำกัดภาวนาอย่างกสิณนี่เป็นต้น อย่างปฐวีกสิณอย่างเมื่อคืนนี้ต้องภาวนาว่าปฐวีกสิณัง จะไปเอาอย่างอื่นมาใช้ไม่ได้เป็นคำภาวนาจำกัด วันนี้กสิณในวันนี้ไม่ว่ากันธาตุสี่นะดินน้ำลมไฟ ดินแล้วก็น้ำแล้วก็ลมแล้วก็ไฟ วันนี้ก็ว่ากันถึงกสิณน้ำอาโปกสิณ คำว่าอาโปคือน้ำ ทีนี้ตามแบบที่อรรถกถาญาณที่เขียนไว้ต้องใช้ขันน้ำขนาดนี้ ใช้น้ำให้เต็มเปี่ยมไม่เห็นขอบ ไม่เห็นขอบขันมันไม่ได้ขันมีขอบ และเวลาที่มองจริงๆห้ามมองขอบขัน อันนี้ก็ต้องไปมองในมหาสมุทร ไม่เห็นขอบใช่ไหม ไม่งั้นก็ดำน้ำไปมองไม่เห็นฝั่งแน่ รวมความว่าวิธีปฏิบัติจริงๆพระอรรถกถาจารย์ท่านสงเคราะห์ ของท่านไม่ผิด ท่านเกรงว่าจะเป็นกสิณโทษ นั่นหมายความเห็นน้ำก็ไม่เป็นไร เป็นกสิณน้ำ เห็นขอบขันขอบขันไม่ใช่น้ำถ้ามีภาพอื่นติดขึ้นมาด้วยก็ถือเป็นกสิณโทษนี่ว่ากันตามตำรานะ ตอนนี้เรามาพูดกันถึงวิธีปฏิบัติจริงๆเขาไม่จำเป็น คือไม่มีความจำเป็นเลย มันอยู่ที่ใจเราคนเดียว ใช้ตามใส่ขันมาจะขันเล็กหรือขันใหญ่ก็ช่างเราต้องการเฉพาะน้ำ เวลาเราลืมตาดูเราลืมตาดูน้ำไม่ดูตาขอบขันเราไม่จำขอบขัน หรือว่าเอิญจิตจะหาขอบขันบ้างแต่เราไม่สนใจกับขอบขันสนใจกับน้ำอย่างนี้ใช้ได้ นี่วิธีปฏิบัติจริงเขาเอากันแบบนี้นะ ก็ปฏิบัติเหมือนเหมือนกันกับปฐวีกสิณเหมือนไม่ได้สินะเหมือนไม่รู้เรื่องบางคนเท่าแก่เนียมเพิ่งมานะ วิธีปฏิบัติก็ตักน้ำมาหนึ่งขัน ขันเล็กก็ได้ขันโตก็ได้ เอามาวางข้างหน้า พระธถาจารย์ที่กำหนดว่าห่างเท่าไรจึงเหมาะก็ไม่จำเป็น เราก็ดูการเหมาะของเราขนาดไหนเรามองได้ตามสบาย เวลามองน้ำก็นึกในใจว่าอาโปกสินัง นี่เข้าจำกัดคำภาวนานะ เวลาดูน้ำนึกว่าอาโปกสินังอาโปกสินังและรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยจิตจะได้ทรงฌานเร็ว เมื่อลืมตาจำภาพน้ำได้แล้วก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพน้ำนึกภาวนาว่าอาโปกสินังรู้ลมหายใจเข้าออกด้วย สักประเดี๋ยวหนึ่งภาพน้ำจะเลือนไปจากใจ แล้วก็ลืมตาดูใหม่เหมือนกัน เหมือนกันทุกกองกสิณเหมือนกันไม่มีอะไรยาก ฉะนั้นคนที่ได้กองแรกต้องได้จริงๆอย่าสักแต่ว่าได้ ถ้าได้จริงๆคล่องตัวในฌานทั้งหมด ถ้าคล่องในฌานทั้งหมดแล้วกสิณต่างๆอีกอีกเก้ากองกองละสามวันได้หมด ก็ทำแบบนั้นจะได้สิบกอง เมื่อภาพน้ำเลือนไปก็ลืมตามาดูใหม่ จำภาพน้ำได้ก็หลับตาภาวนาใหม่นึกถึงภาพน้ำทำแบบนี้สลับกันไป และก็ในช่วงเดียวกันนิวรณ์ก็อาจจะเข้ากวนใจแต่นิวรณ์นี่เป็นของธรรมดาเราลืมกันไม่ได้นะ มันเข้ามาแทรกลงความเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทน ในเมื่อเราเผลอก็ไปถามของธรรมดามันเข้ามาได้มันต้องเข้ามาได้แน่ พอรู้สึกตัวมาก็ตัดมันทิ้งไป หันเข้าไปจับลมหายใจเขาออกลืมตาดูน้ำใหม่ ลืมก็แค่จำได้ดูนะไม่ใช่เพ่งจนต้องแสบตา อย่างนี้เคยบอกให้ญาติโยมบางคนมาสองสามปีที่ผ่านบานมา เพราะว่าเวลาเจริญกรรมฐานต้องการทรงสมาธิด้านพุทธานุสติให้ลืมตาดูพระพุทธรูป แล้วก็หลับตานึกถึงภาพท่านแกลืมตาถ้าแสบตาดีไม่ดีมันก็ชอนไปเข้าไปพุ่งตาตาย อันนั้นไม่ถูกไม่จำหรือว่าสอนไม่จำจะต้องจำว่าลืมตาเราแค่จำได้แล้วก็หลับตานึก สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ถ้าจิตเริ่มรำคาญจะมีการเครียดจิตมีจิตมีการฟุ้งซ่านมากคุมไม่อยู่เลิกซะ อย่าฝืน ถ้าหากวิธีก็ฝึกสมัยก่อน ว่าจะมาฝึกกันครูบาอาจารย์สอนแบบนี้ ให้เอาภาพกสิณตั้งไว้นอกกระท่อมที่พักคืออยู่ในป่าช้า นั่งหลับตาลืมตาลืมตาหลับตาจำภาพ พอคิดว่าจำภาพได้ทรงตัวบ้างพอสมควรก็เข้าปก ก็มาหลับตามันทีนี้ไม่ไม่ลืมหลับตานึกถึงภาพ ให้ภาพทรงใจถ้าจะนอนก็นอนถ้าจะนอนก็ภาพหลับตาเห็นภาพน้ำก็สิงกองใดก็เหมือนกันวันนี้พูดถึงเรื่องน้ำ ทำอย่างนี้ทุกวัน แต่เวลาที่ทำให้เลือกเวลาที่สบายให้จิตเป็นสุข เวลาที่มีอารมณ์กลุ้มมีอารมณ์เครียดอย่าฝืน ถ้าถึงว่าถือเวลาเราต้องทำนี่ก็ไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าถึงเวลามันมีอารมณ์เครียดมีอารมณ์กระสับกระส่ายก็ลองทำดู บางทีเราอาจจะชนะนิวรณ์ทำแล้วเริ่มจิตเรียบใช้ได้ ถ้าเริ่มทำแล้วจิตฟุ้งซ่านมากขึ้นเลิก ทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทำไม่งั้นก็เดินไปเดินมามองภาพน้ำก็เดินไปเดินมาจำได้มั่งไม่ได้ได้มั่งคำว่าเดินเป็นการเรียกว่าจงกรม เดินไปเดินมาใกล้ๆคันน้ำเหลียวมาเห็นคันน้ำก็จำได้ก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปยังก็ใช้ได้ทีแรกเอาเบาๆก่อน ต่อมาเราจะเดินไปไหนก็ตามแต่วิธีฝึกเอาพูดเรื่องพระก่อนนะ เมื่อรุ่นที่ฝึกกันนั้นพระเขาทำแบบนี้ไปบิณฑบาตตลอดสายทั้งไปและกลับเขาจะไม่ลืมภาพ เวลานั่งทำวัดสวดมนต์อยู่จะจับภาพนี้ตลอดเวลา ภาพอาจจะเคลื่อนไปบ้างแป๊บหนึ่งเขาตีกลับมา เวลาเดินไปไหนก็ตามไม่จะคุยกัน คุยกันถ้ามีเวลาว่างภาพก็ปรากฏกับจิตให้มันทรงตัวแบบนี้ ถ้าทรงตัวแบบนี้ถือว่าเข้าถึงอก คณิกะสมาธิเบื้องต้น มันเกิดแล้วก็หายเร็วเกิดแล้วหายเร็วเรียกคณิกะสมาธิ ถ้าเกิดอยู่นานเนื้อสองสามนาทีมีการทรงตัวตามนี้จะเรียกอุกหะอุกหะสมาธิเบื้องต้น อุกหะสมาธิแปลสมาธิเปรียบเทียบจะไม่ใช่ของจริงยังใช้ไม่ได้ ต่อไปต่อไปเห็นภาพน้ำเราดูหลับตานึกถึงภาพ ภาพก็กลายสี อย่าลืมนะกสิณต้องกลายก็ไปหาเป็นสีเดียวกัน อันดับแรกภาพน้ำจะค่อยๆกลายเป็นสีเหลือง เหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองเข้ามาเหลืองเข้ามาวันเดียวไม่เสร็จต้องหลายวัน จนกระทั่งเหลืองทึบใหญ่ สีน้ำไม่ปรากฏปรากฏแต่สีเหลือง อย่างนี้เป็นอุกหะอุกหะสมาธิใกล้เข้าไป ต่อไปเมื่อเหลืองเป็นแท่งทิพย์ทรงตัวนานอยู่หลายวัน แล้วก็เพ่งตามนั้นไม่ได้ไปคิดอะไรทั้งหมด ต่อไปต่อไปจิตดีขึ้นสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาวค่อยๆจางลง จางลงจางลงจางลงจนถ้าเป็นสีขาวสะอาดทั้งหมด สีขาวสะอาดไม่มีอะไรปน ตอนนี้จิตมีความเข้มแข็งก็นึกดู ว่าขอภาพกสิณนี้จงโตขึ้น ภาพกสิณก็จะโตไปตามที่เราต้องการว่าโตขนาดไหนก็ได้ หรือว่าต้องการภาพกสิณให้เล็กลง ภาพกสิณก็จะเล็กลง นึกขอให้ภาพกสิณลอยขึ้นภาพกสิณก็จะลอยขึ้น คิดว่าขออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเป็นไปตามนั้นทุกอย่าง อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นสุดท้าย สมาธิเฉียดฌานยังไม่ถึงฌาน ถ้าที่เขาฝึก วิชาสาม เขาจะใช้กันตรงนี้ ยังไม่ต้องถึงฌานเริ่มฝึกทิพยานกันตรงนี้ เห็นภาพกสิณชัดเจนสบายใจดีแล้วเขาจะอธิษฐานจิต ว่าขอภาพกสิณจงหายไปภาพที่เราต้องการจงปรากฏ ภาพที่ต้องการมันจะชัดเจนเท่าภาพกสิณ จะเป็นภาพอะไรก็ได้ภาพคนภาพสัตว์ภาพนรกภาพสวรรค์ภาพบ้านเรือนโรงใคร หรือใครก็พูดถึงทรัพย์สินก็มีอยู่ที่ไหนเราไม่แน่ใจ ขอดูตามนั้นจึงยึดเอาภาพกสิณเป็นที่ตั้งอย่างนี้จะเห็นชัดเจนแจ่มใสมาก แต่ห้ามคิดขโมยเขานะ คิดขโมยเขาภาพกสิณจะสลายตัวต้องอยู่ในศีล อย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะปกปิดกันได้เลย นี่เป็นเรื่องของวิชาสาม ทีนี้เราฝึกได้ข้อปัญญาเนี่ยแค่นี้เรายังไม่หยุดหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดแค่นี้ปัญญาไม่เกิดไม่พูดได้ปัญญานะ ก็ต้องพิจารณาพิจารณาไปตามนั้นจนกว่าภาพกสิณจะคลายตัว คลายจากสีขาวเป็นแท่งทิพย์เริ่มเป็นแก้วจะเป็นแก้วตั้งแต่ขอบเข้ามาทีละหน่อยละหน่อยวันหนึ่งอาจจะเป็นแก้วไม่มาก ใหม่ๆอาจจะเป็นสีแก้วเลื่อมข้างนอกทั้งทั้งทั้งองค์ทั้งองค์กสิณ แต่ต่อไปก็จะตัดขอบเข้ามาเป็นแก้วล้วนจนกระทั่งเป็นแก้วหมดทั้งองค์ ถ้าเป็นแก้วใสหมดองค์อย่างนี้ก็เรียกว่าอัปปนามสมาธิเป็นฌานสมาบัติ ถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติจะถึงและไม่ถึงให้สังเกตตามนี้ สังเกตเสียงภายนอก เราจงพยายามทำใกล้คนคุย หรือใกล้เสียงวิทยุใกล้เสียงโทรทัศน์ ถ้าขณะที่เห็นภาพชัดเจนแจ่มใสเป็นแก้วตามนั้น เสียงวิทยุหรือโทรทัศน์พูดหรือร้องเพลงเราได้ยินชัดเจนมาก ถนัดทุกถ้อยคำแต่เราไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌานแน่ ต่อไปก็พิจารณาแบบนั้นเรื่อยๆไปจนกระทั่งปรากฏถึงฌานสี่ เมื่อปรากฏฌานสี่ภาพกสิณจะสวยมากและจะมีการคล่องตัวทุกอย่าง หลังจากนั้นหูจะไม่ได้ยินเสียง ประสาทกับจิตตัดกันเด็ดขาดแยกจากกัน คือประสาทร่างกายทำงานปกติแต่จิตไม่รับทราบ หูได้ยินเสียงแต่จิตไม่ยอมรับทราบคือเลยไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ต่อจากนั้นไปจิตก็จะตัดจากร่างกายไม่ยับไม่ยอมไม่ยอมรับรู้ลมหายใจเข้าออก ร่างกายยังให้ใจอยู่แต่เรามีความรู้สึกเหมือนไม่ให้ใจ อย่างนี้เป็นอาการของฌานสี่ เมื่อทำกสิณจริงๆต้องทำถึงฌานสี่ให้คล่องตัว ไม่ใช่สักแต่ว่าบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้ อย่างนี้ทำเป็นอภิญญาไม่ได้ ถ้าเราจะทำแค่อุปจารสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างจะเป็นสุขภสโกได้ ถ้าเตวิโชก็ต้องทรงอุปจารสมาธิแน่ๆนอนเหมือนกันเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใด ในด้านของอภิญญาต้องทรงฌานสี่ได้แน่นอน นึกพับเมื่อไรจิตเข้าถึงฌานสี่ทันทีดูภาพกสิณเป็นนิมิต อันนี้ว่ากันถึงเรื่องฤทธิ์ ใครอยากจะเล่นฤทธิ์มั่งอ่ะ เมื่อคืนนี้กสิณแข็ง กสิณดินใช่ไหม กสิณแข็งทำของทำของอ่อนให้แข็ง อากาศซึ่งอ่อนเราเหยียบไม่ได้และจับไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ปฐวีกสิณอธิษฐานจิต แต่ว่าได้กองสองกองอย่าไปอธิษฐานนะยังไม่ได้ได้ซบครบสิบกองข้องแล้วมีการซ้อมต่างหากอีก นี่น่าจะบอกให้ วิธีซักซ้อมต้องมีเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าได้แค่ฌานสี่แล้วทำได้ไม่ได้แน่ ก็อย่าลองทำเลยไม่สำเร็จเสียเวลาเปล่า ก็ปฐวีกสิณทำของอ่อนให้เป็นของแข็งอากาศมันอ่อน เราอยากจะเดินบนอากาศ ก็อธิษฐานว่าขออากาศทั้งหมดแต่ว่าส่วนใดก็ตามที่เท้าเหยียบลงไปค่อยแข็งเหมือนดิน อย่าไปล่ออากาศแข็งทั้งโลกมันเครื่องบินก็ติดแง่แก่ ถ้าอย่างนี้เราก็ยองลองเหยียบดู ถ้าจะเหยียบให้ดีเหยียบจากหลังคาลงมาข้างล่างพอดีเหมือนกันนะถ้าพลาดท่าทางก็ตายพระปฏิกุลไปเลย หรือว่าจะลองใช้มือก็ได้ก็อากาศส่วนใดก็ตามเมื่อมือข้าพเจ้าแตะไปค่อยแข็งอย่างนี้ดีกว่าเขาจะลองแบบนี้ เอามือแปะบ้างหรือนิ้วมือจิ้มบ้าง มันแข็งจนกระทั่งนึกเมื่อไรแข็งเมื่อนั้นนึกเมื่อไรแข็งเมื่อนั้นเขาก็ลองเดินบนอากาศ อย่างนี้ไม่ใช่เหาะนะ เดิน เหาะก็ใช่วาโยกสิณ ตอนนี้ถ้าหากว่าถ้าจะลง ถ้าฝนเอ่อถ้าจะลงน้ำปฐวีกสิณก็อธิษฐานให้น้ำแข็ง มาอาโปกสิณ ทำของแข็งให้เป็นของอ่อน อย่างดินมันแข็งเราไม่มีจอบจะขุดเราจะเอามือตัก อธิษฐานในตรงนี้มีน้ำชื้นดินอ่อนมันก็ดินเปียก มันจะอ่อนมันดินเปียกตักไม่ได้แต่สบายสบาย แต่บางทีอย่างพระธุดงค์ท่านอด ไม่รู้จะกินอะไรอธิษฐานดินเป็นวุ้นเป็นขนม ฉะดินสบายๆแย่งไส้เดือนกินใช่ไหม อันนี้ทำได้เลยทำหรือว่าถ้าฝนไม่ตก ต้องการในฝนตกใช้อาโปกสิณ แต่วิธีใช้จะพูดตอนหลังตอนนี้ยังไม่พูดเอาไว้ตอนจบแล้วนะตอนจบแล้วจะสรุปให้ฟัง ก็เรื่องความว่าเรื่องฤทธิ์อย่าสนใจให้มากจะเป็นการถ่วงเวลาบรรลุมรรคผลเราต้องการกสิณเป็นกำลังสมาธิ ให้สมาธิทรงตัวมีความเข้มแข็งสู้กับนิวรณ์สู้กับกิเลส นี่เวลามันเหลือนาทีครึ่ง ก็เรื่องของกสิณก็ทำให้ทรงตัวจิตจะได้เป็นสมาธินาน จะทรงฌานได้ดี แต่ขอสรุปว่าขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอย่าหลงกสิณมากเกินไป ยังไงก็ตามกสิณจะถึงไหนก็ตามนั้นหนึ่งความตายอย่าลืม ต้องย้อนมา คิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายรายการที่สองตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยปัญญา และรายการที่สามรักษาศีลห้าพร้อมกำหนดสิบนั่นคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่ดื่มสุราและเมรัยทางกาย ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดปดไม่ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลทางวาจา ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่จองล้างจองผลาญใครมีความเห็นคล้อยตามที่พระเจ้าทรงสอน รวมความมาถ้าปฏิบัติได้ตามนี้นะพ้นอบายภูมิ ถ้าปฏิบัติไม่ได้แบบนี้ได้กสิณขนาดไหนก็ไม่พ้นอบายภูมิ และจุดสุดท้ายทุกคนอย่าลืมพระนิพพาน ตั้งใจว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก เป็นเทวดาและพรหมก็เป็นทุกข์เราหมดทุกข์จริงแหละแต่ว่าไม่หมดนานหมดบุญวาสนาบารมีมาทุกข์ใหม่ไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพาน เพราะเวลาหมดแล้วนิญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
ก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับ แนะนำอานิสงส์สูงมากครับ ทำบุญกับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อานิสงส์ใหญ่มากครับ แล้วก็สร้างกุฏิพระด้วย และถ้าคุณผู้ฟังชอบนะครับ ก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้กับคนที่คุณรักไปฟังด้วยนะครับ กับธรรมะดีๆอย่างนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย